สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะช่วงเช้าเราพามาดูกิจวัตรประจำวันของเรานะคะว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะรดน้ำผักนะคะที่เราปลูกไว้พืชผักนะคะ นะคะก็จะมีสาระแหน่นะคะ สาระแหน่พริกนะคะแล้วก็แมงลักนะคะ ซึ่งเราจะรดอย่างนี้ทุกวันนะคะโดยใช้เครื่องอ่า เครื่องพ่น เครื่องพ่นไฟฟ้านะคะใช้พลังไฟฟ้านะชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ทุกวันนะคะ ตอนเช้าทุกวันเลยนะคะเนี่ยเราก็จะรดแบบนี้นะคะรดให้ชุ่มนะคะอันนี้สาระแหน่สาระแหน่แปลงนี้นานแล้วนะคะเอ่อ หลายปีละสองปีกว่าแล้วมั้ง สองปีแล้วนะคะ ก็ยังเก็บได้ตลอดแล้วอันนี้คือใบแมงลักของเรานะคะนี่ เราก็จะรดน้ำให้ ให้ชุ่มนะคะทุกวัน ตอนเช้าทุกวันนะคะ นี่คือแปลงผักของเรานะคะ นู่นฝั่งนู้นก็ทุ่งหญ้าทุ่งข้าวนะคะ บรรยากาศให้ดูบรรยากาศด้วยนะคะ สาระแหน่รดให้ชุ่มนะคะ รดเอ่อแมงลักด้วยนะคะ ก็มีพริกมีมะเขือนะคะสองสามวันก็ได้ไปตลาดทีตลาดในหมู่บ้านนะคะ ก็ กำละห้าบาทสิบบาทนะคะก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะ เราก็จะรดน้ำแบบนี้นะคะ รดให้ชุ่ม อันนี้สวนบอันนี้สวนสวนบนนะคะ นู่นสวนล่างก็อยู่ตรงนู้นนะคะตรงตรง ต้นกล้วยนู่นนะคะ ก็จะมีพวกถั่วฝักยาวนิดหน่อยนะคะไม่เยอะ เพราะว่าเอ่อพี่สาวทำนะคะแกก็ทำได้ไม่เยอะนะคะ ก็จะรดแบบนี้รดให้ชุ่มนะคะ สาระแหน่ สาระแหน่แมงลัก นะคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ นี่ ก็ใช้พวกเครื่องทุ่นแรงนะคะ เพราะว่า แก่แล้วนะคะ อายุเยอะแล้ว สมัยก่อนใช้บัวรดนะคะ แบบโบราณโบราณนะ แบบบ้านๆนะ ต้นพริกที่เราเก็บนะคะ ที่หมิงเคยถ่ายคลิปให้ดูตอนที่เราเก็บเนาะ ผักสวนครัว กินเองแล้วก็เอาไปขายได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ จะประมาณนี้ พวกแมงลักต้องรดใบมันด้วยนะคะ เพราะว่าเราเราขายใบเนาะ ต้องรดใบมันด้วย ให้มันมีความชุ่มชื้นนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เราก็มีนี่ด้วยนะคะ เรามีเอ่อโหระพาด้วยนะ โหระพา โหระพางามอยู่แต่ไม่เยอะนะคะ กำลังจะเอ่อ เพาะชำกิ่งอีกอยู่นะคะ นะ โหระพา พวกนี้ต้องรดให้ชุ่มนะ เพาะเม็ดค่อนข้างเกิดยากนะคะ อืม ต้นพริก อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าก็ เอ่อ ก็ดีนะคะ ชีวิตแบบสโลไลฟ์ดีนะ ก็ อยู่กับธรรมชาตินะ เห็นไหมคะ อ่านถึงให้ดูข้าวมันล้มนะคะ ข้าวมันล้มเพราะว่ามันโดนขี้หมูนะ น้ำขี้หมูไหลผ่านนะคะ ก็จะอย่างเงี้ย ก็จะเสียหาย มันก็ออก เอ่อ มันก็ออกรวงปกติแหละค่ะ แต่ว่าผลผลิตได้ไม่เต็มที่แล้วก็กินไม่ได้นะคะ ไม่อร่อย อืม ข้าวนะ นี่ โหระพาอย่างงามเลยนะคะ แต่มันมีไม่เยอะ ไม่หลายต้นเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ชุ่มนะ มีมะเขือด้วย แต่มะเขือไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ ชาวสวนเนาะ ก็ ก็จะประมาณนี้ ชาวไร่ชาวสวนก็จะประมาณนี้นะคะ ในการดำรงชีวิตนะ พริกนะ โหระพา มีชะอมด้วยนะคะ ชะอม นะ พริก ใบแมงลักนะคะ บ่อน้ำของเรานะคะ บ่อน้ำ จะประมาณนี้นะคะ บ่อน้ำ ไปรดผักแมงลักเรา อืม แป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องมาจัดการไก่นี่ด้วย โทษทีนะคะ อาจทำให้ เอฟ ซี เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ เราต้องจัดการกับสายยางของเรานะคะ นี่ นี่ของเรานะคะ อีกผักหนึ่งที่จะนำเสนอก็คือผักบุ้งนะคะ นี่ เราปลูกไม่เยอะ ปลูกเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะ ผักบุ้งงามเชียวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กิจวัตรประจำวันช่วงเช้านะคะ ดูแลโรงเห็ดด้วย แต่โรงเห็ดไม่ เอ่อ พิงทำแค่สองร้อยก้อนนะคะ ไม่เยอะ ก็พอได้เก็บขายนะ กินด้วยขายด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าโรงเห็ดเรียบร้อยแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชิวๆกับสวนผักนะคะ ใบแมงลักเนาะ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็ปลอดภัย ในทุกๆวันนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ